สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับหนูเช่นเคยนะคะ หนูมีผลิตภัณฑ์ที่ดีที่จะมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือนม Pro Sure นะคะ เป็นนมที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน นมของเรานะคะ มีวิตามินโปรตีนและธาตุต่างๆ ครบ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคกระดูกเส้นเลือดสมองตีบโรคหัวใจภูมิแพ้สามารถทานได้ค่ะ นมของเราตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมจะมีโสมรังนกนะคะ แล้วก็หลักๆก็คือผักเชียงดาสามารถลดน้ำตาลในหลอดเลือดสูง น้ำตาลสะสมได้ปราศจากสารสเตียรอยด์นะคะสำหรับนมของเรานะคะ วิธีชงก็ง่ายๆ ดื่มง่ายๆ เหมาะสำหรับ ทุกท่านที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ สามารถใช้แทนอาหารมื้อว่างได้เลยนะคะ นั่นก็คือแค่ดื่มวันละ 2-3 ครั้งนะคะ ต่อน้ำอุ่น 1 แก้วนะคะ วิธีชงง่าย ๆนะคะ ก็คือเราเตรียมน้ำอุ่นนะคะ 200 ml ก็ได้หรือว่าปริมาณเท่านี้ก็ได้นะคะ ตักนมแค่ 3 ช้อนกับน้ำอุ่น 1 แก้วนะ คนให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่นวานิลารสจืดนะคะ ทานง่าย เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานอร่อยค่ะ แล้วก็ดื่มนะคะ เดี๋ยวหนูดื่มให้ดูนะ รสชาติใช้ได้นะคะ เหมาะสำหรับทุกท่านที่มีโรคประจำตัวนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ กรุณาฝากเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวจะมีเภสัชกรทางร้านเราหรือผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้หนูก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ